อยากให้ iPhone iPad มีแฟลชกระพริบแบบนี้เวลาที่มีสายเรียกเข้าหรือแจ้งเตือนเข้ามาทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่อยากให้ iPhone iPad นะครับ สามารถใช้แฟลช LED ของกล้องถ่ายรูปนะครับ กระพริบเวลาที่มีการแจ้งเตือนเข้ามา หรือสายเรียกเข้าเข้ามานะครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีนะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มนะครับ เพียงแค่ว่าเข้ามาที่การตั้งค่านะครับ แล้วให้เลื่อนมาที่ การช่วยเหลือเข้าถึงนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนหา เสียงทับภาพนะครับ กดเข้ามานะฮะ จะมีคำสั่งนี้นะครับ Flash LED สำหรับการแจ้งเตือนนะครับ ใน iPhone และ iPad ก็กดเปิดที่เดียวกันเลยนะครับ เปิดแจ้งเตือน LED ตรงนี้ไว้นะครับ ก็จะทำให้เวลาที่มีแจ้งเตือนเข้ามา หรือสายโทรเข้ามานะครับ ก็จะมีไฟแฟลชขึ้นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ไฟแฟลชก็จะขึ้นแล้วเวลาที่มีคนโทรเข้ามานะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทำแล้วไฟไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ อย่าลืมปิดหน้าจอ iPhone iPad ก่อนนะครับ แล้วก็คว่ำมือถือลงไปเลยนะครับ หลังปิดหน้าจอแล้วขึ้นแน่นอนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ